สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB Gamer นะครับวันนี้พี่จิ๊บก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า We Become What We Behold นะเออเกมนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ มันก็คือเกมที่แบบว่าเออ เอาให้เราถ่ายรูปอะง่ายๆนะให้เราถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปสิ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเองเนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปดูกันครับ เอาละเรื่องราวมันก็เริ่มในเมืองที่มีความสุขสงบ ท่านเทศมนตรีและมนุษย์หัวสี่เหลี่ยมและวงกลมก็เดินกันอย่างมีความสุข แต่มีทีวีวางอยู่ตรงกลางหนึ่งอันคืออะไรหรือ จะให้ฉันทำภารกิจอะไร ฉันต้องคลิกใช่ไหม ได้แวบ นายกเทศมนตรีใส่หมวกอย่างหล่อเอาละอ๋อเข้าใจแล้ว ทุกคนก็เลยหันมาใส่หมวกด้วยกันหมด อ่า นี่มีคู่รักมา เราต้องถ่ายคู่รัก แชะ โอ้ ทุกคน นี่คือความรักของคนสองคนไอ้ยเขินว่ะวิ่งหนีไปแล้ว อ้าว ไอ้ไอ้หมาบ้านี่ใครวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ถ่ายไม่ทันแน่ อือหือจิ้งหรีดจิ้งหรีดร้อง เราต้องจับจังหวะให้ทัน นี่นี่นี่ไอ้หมอนี่ มันโมโหคนอื่น นี่ หัวสี่เหลี่ยมเริ่มโจมตีหัวกลม เอาเลยทุกคนเริ่มรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยดูหน้าไอ้นี่ดิ เป็นไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เย่ไม่ใช่ข่าวดัง ฮะ เอ้า กลัวอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ใครทำให้ทำให้กลัว ใครทำให้กลัว ใครทำให้หัวกลมกลัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูกัน ใครวะ อันนี้อันนี้ระแวงแล้วนะ ดูดิ นี่ หัวกลมเริ่มกลัวหัวสี่เหลี่ยม ทำไมถึงกลัวงั้นเหรอ เอาเลยครับ หัวสี่เหลี่ยมเริ่มไม่พอใจแล้วดูหน้าดิ เริ่มโมโห ไอ้หมอนี่นะ ฉันเริ่มไม่พอใจไอ้พวกหัวกลมแล้ว หมั่นไส้มัน หัวสี่เหลี่ยมเริ่มแบนหัวกลม อืม แก หมั่นไส้ว่ะ เอ้า เฮ้ย ความรัก สันติสุขเป็นเรื่องน่าเบื่อ เอ้า อะไรวะ แกไม่ไม่ชอบเรื่องสันติสุขเหรอ เอ้าไอ้นี่แดงแล้วครับ หัวกลมเริ่มแดงแล้วนะ เฮ้ย เอ็งไปตะโกนใส่เขาทำไม หัวกลมเริ่มเกลียดหัวสี่เหลี่ยม เอาละ เอา ความโกรธเริ่มบังเกิดขึ้นในสังคมแล้ว สังคมหัวสี่เหลี่ยมกับหัววงกลมเริ่มโกรธกันแล้ว เอาทีนี้ยังไง ยังไงล่ะเนี่ย อึ๊บ นี่แน่ หัวกลมกับหัวสี่เหลี่ยมเริ่มโกรธกันมากขึ้น เอาเฮ้ย เอาทีนี้ตะโกนใส่กันใหญ่แล้วฮะน้องๆเอา เอาถ่ายเข้าไปอีก หัวกลมและหัวสี่เหลี่ยมโกรธกันมากขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห อ่านี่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 สันติสุขกลับมาเรามารักกันอ๋อสองคนนี้เป็นหัวกลมกับหัวสี่เหลี่ยมที่มีความรักกันนะ กลับมารักกันเถอะแต่ไม่มีใครเข้าเฟรมเลยว่ะถ่ายไม่ได้ตอนนี้ เอามีใครเข้ามาในเฟรมหน่อยไหมนี่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น การรณรงค์เรื่องสันติสุขนั้นไม่มีผลเลยเนี่ย เอาอะไรวะมันโกรธกันใหญ่แล้วนี่แน่ ทุกคนเกลียดกันมากขึ้นมากขึ้นเอาละอารมณ์มาคู่เลยฮะน้องๆตอนนี้ โอ้โห เริ่มเกลียดกันทั้งเมืองแล้วว่ะ ปึ๊บนี่แน่หายไปอีกไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้มันน่าเบื่อเหรอ เอาแล้วยังไงอะ ทุกคนกลับมาดีกันเถอะ สองคนนี้ทุกคนทุกคนกลับมาดีกัน เฮ้ย แล้วไงวะนี่แน่ ทุกทุกคนเกลียดกันมากขึ้นกว่าเดิมโอ้โหตอนนี้ทั้งเมืองหรือเปล่าวะเนี่ยกลายเป็นสีแดงหมดแล้ววะ อ้าวคุณลุงเทศมนตรีมาทำไมเนี่ย สวัสดีครับคุณลุง สวัสดีครับเอ้เฮ้ย คุณลุง เอ้า คุณลุง ถ่ายรูปคุณลุงเป็นหลักฐาน คุณลุง ทุกคนกลัวและโกรธเอาละเว้ยเฮ้ยยกอาวุธแล้ว คนหนึ่งเอาปืนคนหนึ่งเอาไม้ นี่แน่ฉันจะถ่ายเป็นหลักฐาน โอ้โหใส่กันไปโอ้โหเพิ่มอาวุธ ปืนกับไม้ไม้หัวเหล็กโอ้โหเลือดกระจาย โอ้ย โอ้ยเบาได้เบาเบาได้เบา มีแต่เศษเนื้อ โอ้เบาได้เบาโอ้โหไอ้นี่โอ้โหขวาน อีกคนเอาปืนลูกซองโอ้ย ไอ้นี่โอ้โห จะจะอะไรหมอนี่อือหืออันนี้ปืนสั้น โอ้โห เฮ้ยมันถอยออกมาเรื่อยๆว่ะ เฮ้ย เฮ้ย คอมพิวเตอร์มันถอยออกมาเรื่อยๆฮะโน้ตบุ๊ก Create by Nicky Case เรื่องราวมันได้จบลงแล้วและขอขอบคุณที่เล่นเกมนี้ ทุกคนได้ร่วมมือกันทำเกมนี้ขึ้นมาเพื่อจะสร้างสันติสุขแต่มันกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้น หัววงกลมและหัวสี่เหลี่ยม ซัดกัน แต่หลังจากนั้นก็ ไม่รู้สิเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะ เอ้า อ๋อทุกคน โอ้โหเป็นศพมาเลยฮะ ดูดิ ฉันขอซูมภาพหน่อยได้ไหม โอ้ศพมันเลยอะ นี่ไง ไอ้น้องหัวสิงโตที่โดนตาลุงนั่นยิงแล้วตาลุงนั่นไม่เป็นศพเหรอวะ ถ่ายดิ จบ